จุฬามีคณะบัลเล่ต์ด้วยนะคะ ทุกคนรู้ไหม นินเรียนอยู่ที่จุฬานะคะ คณะศิลปกรรมนะคะ เอกบัลเล่ต์อย่างที่ทุกคนเห็น อันนี้เป็นบรรยากาศการสอบของนินนะคะ ที่นินหายไปคือนินสอบนะคะ ทุกคนเราก็ตื่นเต้นแล้วก็เครียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นการสอบ standard ที่ต้องสอบทุกปีนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ การสอบนี้ก็จะมี 4 อย่างด้วยกันที่นินจะต้องสอบเนาะสอบคลาสใช่ไหมแล้วก็สอบ variation ก็คือระบำที่ต้องสอบอันนี้ที่นินเต้นเดี่ยว แล้วก็จะมีอีกอันก็คือเรียกว่าเต้นพาเดเดอนะคะ ปีนี้นะคะ รุ่นนินก็สอบเรื่อง Coppelia นะคะ ใครอยากมาดูก็มาดูได้นะคะ เพราะว่าปีนี้ 4 โชว์จุกๆ ที่นินจะต้องโชว์ แล้วก็นอกจากจะโชว์บัลเล่ต์นะคะ ก็ยังมีโชว์อื่นที่นินจะต้องเตรียมโชว์เขาเรียกว่าโชว์ฟรีสไตล์เนาะแล้วก็อยากจะเก็บเป็น secret ให้ทุกคนเห็นตื่นเต้นทีเดียวว่าเฮ้ย ไม่ได้มีบัลเล่ต์อย่างเดียวนะคณะเราก็มีอย่างอื่นเขาเรียกว่าฟรีสไตล์เนาะอย่างที่นินพูดไปก็คือทำอะไรก็ได้อย่างที่เราอยากโชว์นะคะ <laughs>